โอ้ โลกซุมื้อนี้มันละหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเนาะ แนวบ่เคยเห็นก็ได้เห็น แนวบ่เคยพ้อก็ได้พ้อ ให้ว่าข้อยเกิดมาเท่าปานนี้ ข้อยเคยเห็นแต่ลงนะหน้าท้อง บัดซุมื้อนี้มีฮอดลงนะหน้าดาก โอ้ย ข้อยละบ่เคยเห็นจักเทื่อ เปิดไปช่องใดก็ข่าวแต่อันนี้แหม โอ้ มันละดังคักแน่ ได้ยินผู้เฒ่าเขาเจ้าโสกันว่า ไปเถาะแม่เจ้า เจ้าบ่มีผัวไปลงนะเถาะแม่พะนะ เฒ่าหนึ่งเพิ่นว่า โอ้ย คันไปอีหลีข้อยก็จะมาสิอยากอายแท้ แนวดากลายพะนะ ลายบ่ลายเขาก็สิบ่ลงให้เฮาเบิดอยู่บ่พะนะ ชวนกันไปแหม ผู้ลางคนเพิ่นว่า หมู่เจ้าบ่มีผัว หมู่เจ้าพากันไปโลด ข้อยมีผัวอยู่ แต่อยู่นี่ผัวก็ลงให้ซุมื้ออยู่พะนะ ผู้ใดเพิ่นว่าคันมันไปเสริมชะตาราศี ผู้ใดคันไปลงนะแล้ว เขาเจ้าว่าสิได้ผัวฝรั่ง ก็สิพากันชวนกันไปเด้บัดนี้ ผู้ลางคนก็ดากลาย ผู้ลางคนก็ดากแหลว โอ้ย จักสิเป็นจั่งใด ไปบ่ไปซื่อๆ เด้อ เขาเจ้าลงคลิปพร้อมดิ หมู่เจ้าอย่าพากันไปเด้อ โอ้ เป็นตาหน่าย เกิดมาบ่เคยพ้อจักเฮ็ด บ่จักเทื่อแหม ไปแล้วมันเสริมชะตาราศีอีหลีติซั่นดิ ผู้ลางคนเพิ่นว่า โอ้ย คันไปแล้ว คันมันลูบซื่อๆ ไคอยู่เด้เนาะ คันมันบ่เฮ็ดแนวอื่น ห่วย ไปแล้วเสียเงินแล้ว มันบ่ลูบซื่อๆ แล้ว มันก็สิบ่เฮ็ดครบวงจรเขาหั่นบ่ เขามีวงจรอีหยังเขาก็สิเฮ็ดหมดซุแนวตั๊วเนาะ หมู่เจ้าไปแล้ว ไปเฮ็ดให้ ไปหาเขาแล้ว เขาก็สิเฮ็ดเบิดซุแนวตั๊ว คันเขาเฮ็ดน้อยๆ ก็สิ โอ้ย ไปมาแล้ว เฮ็ดพอกำกานี่ล่ะ ปะสิว่า เขาก็สิบ่เฮ็ดให้เบิดซุแนวอยู่บ่ ไปลองเบิ่งตั๊วหมู่เจ้า